มาทั่ว ฉันจะพาไปเที่ยวดูของดีด่านเกวียนที่ทำขายส่งออกทั่วโลก มาดูกัน นี่กำลังปั้นไว้นี่ ตาเขียวนี่ นี่เดี๋ยวเอาเกวียนมาใส่แล้วก็ให้ตาเขียวไปเรียกเขา ก็จะทำไว้โชว์ นักว่า บรรพบุรุษเราได้ทำอะไรมา เยอะอะไรมา เนี่ย เลยปั้นตาเขียวไว้ เดี๋ยวกำลังสั่งเขาทำเกวียน
ภูมิปัญญาเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ณ ที่บ้านด่านเกวียน เปิดสอนให้เรียนปั้นดินใส่เตา ปั้นหม้อ ปั้นไห ปั้นวัวควาย และนกค้างคาว มีตั้งแต่เด็กจนถึงหนุ่มสาว ผู้แก่ผู้เฒ่าก็มาปั้นกัน ตาทุยด่านเกวียนแกเปิดโรงเรียนสอนปั้นให้ฟรี ทั้งบุรุษสตรี มีความยินดีที่จะสอนให้ ส่งเสริมปัญญาให้การศึกษาแก่ชาวนาไทย ให้เขารู้ทั่วไป ว่าชาวนาไทยก็มีวิชา ตาทุยร่วมพลสร้างหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ร่วมกับผู้ใหญ่กำนัน ชักชวนชาวบ้านหาเงินหาทอง ดีกว่านอนวันเล่นการพนันเสพมายาดอง จึงชักชวนพี่น้องหันมาทดลองปั้นดินเป็นดาว
เดือน 4 เดือน 5 ก็มีเวลาเสร็จงาน หลังจากขนข้าวขึ้นลาน พาลูกพาหลานปั้นปูปั้นปลา เรือนไทยเท่ๆ ดูมันไม่เท่เป็นธรรมดา แต่คือสถานศึกษาคนขานนามว่าวิทยาทุย
รองเท้าแกก็ไม่เอาไม่ใส่ นี่หรือตาทุยครูใหญ่ ของดีแค่ไหนแกก็ไม่สน เดินมันเพียวๆ รองเท้าไม่เกี่ยวแปลกคน ประสาอะไรนะน้ำยังปน ตะปูว่าทนยังไม่ทิ่มแทง ตาทุยทำดีสมเป็นศักดิ์ศรีของบ้านด่านเกวียน เรื่องปั้นฝีมือชั้นเซียน ดินเผาด่านเกวียนไม่เคยเป็นรอง ฝรั่งมังค่าเขายังเข้ามาซื้อหา
เชิญชวนมาเที่ยวด่านเกวียนของเรานะครับ
หันมาเหลียวมองในสองมือไทย